ไม่เป็นไร ไม่ต้องตื่นเต้นใจเย็นเดิน ออกมาก่อนออกมาก่อนเร็ว
โอ้ ตายแล้วยุงเทพรู้สึกขนาดนี้เลย หลบออกมาลูกหลบออกมา
มิกได้ยินไหมเนี่ย
ดูเขียนจะล้มแล้วเอาล้มแล้วล้มแล้ว เอาช็อตแล้วนะ
มิกที่ปิดประตูดิ
เอา
แผ่นดินไหว พี่วี่ พี่วี่มาดูแคน แคนจะล้ม แคนจะล้ม
ถอยออกมาไกลๆนะเขารถออกไปหมดแล้วนะ ต้องมีที่ล้มสักที่แน่เลยแหละ ดูดูรถเคนดิดูเคนดิ อุ้ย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 วงมาแล้วแล้ว เร็วถอยมาไอ้พี่ถอยมา โอ้ย โอ้ยตายแล้วเอาถอยลูกถอยมาโอ้ย คุณจะ โอ้กี่คนเนี่ยอยู่ข้างในเนี่ย ตายแล้ว
โอ๊ย จะลง
โอ้โห ตายแล้วกี่คนอยู่ข้างในเนี่ย โอ้ต่อหน้าต่อตาเลย ดูดูสองคนโน้นมัน อยู่ข้างดูคนโน้นเลย
ไอโฟนมานี่ โฟน โอ้ยตก แม่บอกว่าทำ